เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่หน้าเกม Minecraft นะ ให้เราสร้างโลกใหม่เลย หรือเราจะสร้างโลกกว้าง ให้เราสร้างโลกใหม่นะ คือกดตรงนี้ แล้วก็นี่ ตามปุ่มสีเขียว รอมาก่อนมันช้า อยากได้รูปสวยๆก็ต้องอดทน ใช่บอ ได้เราเลือกโหมดสร้างสรรค์ นี่เวลาให้เราสร้างโลกกว้างจากตรงนี้ตรงข้างๆดาว กดปุ๊บ แล้วก็กดตัว โลกกว้างนะ คือคำว่า X อยู่ข้างบนสุดนะ นี่ปุ๊บ อันนี้ น่าจะเป็นไฟล์มั้ง อยากได้ไฟล์แบบมอสแต่มันไม่มี ให้เรากดเข้าเล่นเลย ปุ๊บ กดเข้าไป แล้วเราก็รอมันนะ มันช้า มาแล้ว มันก็จะได้อย่างเงี้ย เห็นไหม มันก็จะกว้างๆไพศาลีเลยไหมทุกคน เนี่ยมันจะมีม้า มีสลาม แล้วก็ มีไก่ มีแพะ มีอะไรก็แล้วแต่นะ ให้ทุกคนสร้างแบบนี้ก่อน แล้วจากนั้นก็ออกจากเกมเลยนะ ออกไปเลยแบบไม่ต้องย้อนอะ เดี๋ยวเราจะไปเข้าทำรูปด้วยกัน ทุกคนเข้ามาตรงนี้กันนะ ให้เข้าแอปอันนี้นะทุกคน แอปที่มันเป็นรูปดาบอะเป็นรูปดาบมีผู้กันอะมาเป็นแอปแบบใส่รูปประมาณนี้ ถ้าทุกคนอยากจะหาดาวน์โหลดรูป หาดาวน์โหลดแอปเนี้ย ก็พิมพ์คำว่า ลงรูป Minecraft เดี๋ยวมันก็จะขึ้นแบบเนี้ย เนี่ย ที่วงกลมอยู่เนี่ย กำลังวนๆเนี่ย แล้วก็ให้กดเข้าไป โหยแม่มันไม่เสียตังค์หรอก มันวนไหนมาคิด นี่มันก็จะขึ้นอย่างเงี้ย มันก็จะมีให้เลือก อยู่ ให้เลือกรูปหรือให้ถ่ายรูปก็ได้นะ ก็พี่ก็จะเลือกรูปตรงนี้ข้างบนสุดหรือแกลเลอรี่นั่นแหละ กดเข้าไป มันมีข้อเสียอยู่อย่างนึงคือมันโฆษณาขึ้น มันจะเข้าแกลเลอรี่ของพี่แล้ว รอมันก่อนมันช้าอย่างเงี้ยแหละ เครื่องมันช้า เลือกรูปไหนก็ได้นะ นี่ที่พี่ทำไปแล้วนี่ นี่เดี๋ยวเอาให้ดู เนี่ยมันก็จะเป็นบล็อกบล็อก เอา นี่ เนี่ยเห็นไหม ทำไปแล้ว6รูป เอ้า นี่แม่งเลยกูไม่ได้เลือกสักหน่อย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไม่ได้เลือกรูปนี้โอเค ก็เข้าใหม่ นี่นะ จะเลือกรูปไหนดีนี่เราเลือกในนี้ก็ได้ในนี้ก็มาจากใน Discord Stick War เหมือนกันนะแม่งโหลดมาหมดเลย เอาอันไหนดี มันทำได้รูปอันไหนก็ได้ เอาอันไหนดีโน่ อันไหนดีให้ทุกคนเลือก ถ้าเป็นอันเนี้ยลองอันนี้ดู มาแล้วมาแล้ว นี่นะมันจะขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ให้กด ให้ทุกคนตั้งค่าภาพนะว่าจะเอาเท่าไหร่สมมุติพี่เอาประมาณสัก50เอ้ย80 80ตรงนี้ก็ต้อง80จะเอาเท่าไหร่ก็ได้นะ100 700 500 10 ล้านอะไรก็เอาแล้วแต่เลย ก็กดออกปุ๊บมันก็จะให้กดตรงเนี้ย ทุกคน ให้กดรูปสามเหลี่ยมเนี่ยสามเหลี่ยมตรงเนี้ย แล้วมันก็จะทำการดาวน์โหลดรูปนะ ปุ๊บ โอเคระหว่างรอนั้นขอข้ามไปเลยดีกว่า ตะกี้ดาวน์โหลดรูปเสร็จแล้วให้ทุกคนกดอันนี้นี่ อันข้างบนนะไม่ใช่อันข้างล่างคือ save นะข้างล่างคือ save กดข้างบนแล้วมันจะถัดไปยังไงเราก็กดไปปุ๊บ โอ้โหรูปดูไม่ออกเลย นะก็กดอันนี้ มันก็จะเข้าไปในเกม นี่มันจะเข้าอย่างเงี้ย ให้ทุกคนกด 3D เพื่อขยับเอา แล้วก็ขยับมันไปเรื่อยๆ กูน่าจะกดสัก500มันน่าจะใหญ่โตมโหฬารเลยทีเดียว โอ้มันช้าเว้ย ก็จะจัดมุมแบบนี้แหละแบบถัดเหมือนตลาดเซเว่นประมาณนี้ จะทำสัก2รูปก็ได้นะสองรูปทำให้ดู2รูป แล้วก็เอาไปทำตามกันได้เลยนะมันสามารถทำได้ ในเวอร์ชั่นไหนก็ได้นะเวอร์ชั่นเก่าหรือเวอร์ชั่นใหม่หรือไม่ก็เป็นใหม่หรือไม่ก็เป็น Craftman ประมาณ ทำได้อะไม่จำเป็นต้องแบบของแท้หรอก โอเคจะมันอยู่ประมาณนี้กุ๊บ ขยับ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  ขยับปุ๊บเป๊ะเลยนี่ แล้วก็ต้องเอาลงด้วยนะมันคือมันสูง ว้ายทะลุ เนี่ยถ้ามันลอยอยู่ฟ้าคือขยับได้ โอเคนั้น เราจะทำให้มันติดพื้น โอ้โหนี่ลอย เราจะทำให้มันลงมาข้างล่าง จะได้จัดรูปสวยๆ แต่ว่ามันช้าจริงๆเว้ย ถ้า500นี่มันน่าจะใหญ่มากเลยนะแต่อันนี้80ไง คือมุมกับมุมฉากอะมันจะ80มันก็จะอย่างเงี้ยแหละมันก็จะดูภาพไม่ออก เอาประมาณไหนดี ปึ๊บอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวปึ๊บนี่ เสร็จแล้วก็ให้กดติ๊กถูกปุ๊บมันก็จะทำการไอ้นี่ให้ ปั๊บได้มันก็จะได้อย่างเงี้ย คือมันดูไม่ออกอ่ะ อันเนี้ย มันดูไม่ออกเลยมันมั่วๆทุกคนดูออกไหมเขาว่าดูไม่ออก นั้นเราทำการทำอีกรูปหนึ่ง ก็กดเหมือนเดิม ลอง500ดิ ลอง 1,000 มันจะเป็นไงมันจะใหญ่ขนาดไหน แล้วรูปเดิมนั่นแหละ รูปนี้แหละ เอาสัก500เลย <laughs> 500อยากรู้ว่ามันใหญ่ขนาดไหน ปุ๊บ ก็กด เหมือนเดิม แต่อันนี้มันจะเป็น 90,000 นะขอข้ามแบบ ก็โอเคก็เสร็จแล้วนะก็มันใช้เวลานานหน่อยก็เลยต้อง หยุดบันทึกชั่วคราวแล้วก็ให้กดข้างบนเหมือนเดิมปุ๊บ และแล้วมันก็จะมีให้เลือก ขอเลือกอันแรกเลย อ่ะมาแล้ว ไหนดูสิ อ๋อ500มันก็เหมือนอยู่นะ แต่แค่มันใหญ่ไป มันใหญ่มากๆเลยครับ ก็ให้ทุกคน ถ้ามันอย่างนี้ใช่ไหมก็ให้กด ลงมา คล้ายๆอยู่ บอกแล้ว โอเค ไหนดูสิ โหใหญ่มาก เนี่ยเหมือนเป๊ะเลย ถ้า500ก็มันประมาณเนี้ย แต่ไอ80นี่มันดูไม่ได้เลยอะมันแบบเละๆ <laughs> อ่ะ ให้กดติ๊กถูกเหมือนเดิม เสร็จแล้วมันก็จะ นี่ มันก็จะได้แบบเป็นรูปเป็นร่างอย่างนี้ <laughs> ก็ จะให้กด save ดีไหมก็ ถ้าจะให้กด save ก็กดตรงนี้นะ ใครที่อยากได้เป็นรูป Minecraft อ่ะ ก็ให้กดตรงนี้ แต่มันนาน ขอข้ามตรงนี้ก่อน ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย ถ้ามันบันทึกเสร็จมันก็จะเข้าไปในแกลเลอรี่แค่นั้นแหละ บ๊ายบาย ให้กดคำว่า save ข้างล่างนะ ก็อย่าเพิ่งจบคลิปดีกว่านะ มาดูรูปกัน นี่นะครับรูปเห็นไหมใหญ่โตมโหฬารเลย ไอ้รูปแรกนะก็อยู่อีก โลกนึงแต่ว่าไม่ให้ดูว่าเพราะอะไร มันเละเป็นขี้เลย มันดูไม่ได้นะ ก็ให้มาดูแบบเอาใหญ่ๆนี่เลย เห็นปะเหมือนเป๊ะๆเลยนี่ เห็นไหมเหมือนตามรูปเป๊ะเลย มันก็จะมี บล็อก มันจะมีบล็อกขนแกะบล็อกไม้บล็อกสี อย่างเช่นอันเนี้ย เนี่ยมันจะมีบล็อกไม้กับบล็อกสีเห็นไหม นี่คืออาร์ทียอนอุ้มเอฟเทพไฟอยู่ เทพไฟไฟไฟพูดผิดปะโถ เรียกชื่อไทยไม่อยากจะถนัดเลย พูดถนัดแค่ว่าวี นี่นะเมดูซ่านะ วิธีเมดูซ่ามันหน้าม่วงๆ แต่มันเลยถึงฟ้าเลย มันเลยถึงขอบฟ้าเลย มัน500ไง มัน M 500ขนาด500นี่ ใหญ่ไหม ใหญ่มากๆ นี่ไซคอบบิน นี่อันนี้กิฟฟิน โอ้เรียกยากกิฟฟินน่าจะมันเป็นไม้ อันนี้ Magic Hero อันนั้นก็เมลิก ถ้าทุกคนมันส่งถึงพื้นไหมมันก็ถึงพื้นนะแต่แค่ว่ามันส่งปรี๊ดจนเลยเมฆมาเลยเนี่ยเห็นไหมเมฆเต็มเลย มันใหญ่ขนาดมันตั้ง 500มันก็ต้องใหญ่เป็นธรรมดา อันนี้คลิปยาวเพราะว่ามัน ใช้เวลาการดาวน์โหลดค่อนข้างนาน นี่ทุกคนเห็นไหม ถ้ามันสูงจากพื้นเลย เราก็จะกระโดดแล้วนะ1 2 3 สูงจริงๆนะเนี่ยสูงปรี๊ดเลย สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็นำไปทำตามกันได้เลยสำหรับใครที่อยากได้รูปแบบนี้ให้ไปหาดาวน์โหลดแอปเป็นรูปดาบนะไม่รู้ว่ามันชื่อแอปอะไรแต่แค่ว่า พิมพ์แค่ว่าแอป ใส่รูปภาพใน Minecraft มันก็จะขึ้นละสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย